สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกแนวทางฮานอยวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 22 กันก่อนเลยค่ะ ว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะคะ วันที่ 22 ธันวานะคะ เลขที่ทางช่องให้ไปก็เด่นที่ 2 กับ 7 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 7 นะคะ มาดูผลกันค่ะ พิเศษนะคะออกที่ 91716 นะคะนะ เข้ากันที่วิ่งรูด 7 นะคะนะ เจาะไม่ถึงนะคะ ปกติออกที่ 07852 นะคะ เข้ากันไปที่วิ่งรูด 7 บนนะคะ แล้วก็ 52 ล่างนะคะ ตัวเด่นตัวเจาะตาม3นอยในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะนะ ตรงนี้นะคะ ก็เข้ากันไปที่ 52 ตรงๆนะคะ VIP ออกที่ 67869 นะคะ เข้ากันไปที่วิ่งรูด 7 นะคะนะ ก็วันนี้สูตรเด้ง 3 นอยเลยนะคะ วิ่งรูด 7 ก็เด้ง 3 นอยนะคะ แล้วก็ส่วน 52 ก็เจาะนะคะ เจาะเข้าตรงๆเลยนะคะนะ ตัวเด่นด้วยนะคะ ส่วนกำลังวันนะคะ 3 กับ 4 จะไม่เห็นวันนี้กำลังวันไม่มานะคะนะ วัดใจก็ไม่มานะคะ วันนี้มาที่สูตรนะคะ สูตรเดิน ก็ยังเดินเหมือนเดิมนะคะนะ วิ่งรูดก็คือแทบจะไม่หลุดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ 23 ธันวาเลยค่ะ 23 ธันวานะคะ วันนี้สูตรบอกเบิ้ลมานะคะนะ สูตรเขาจะบอกเบิ้ลนะคะ วันนี้นะ แต่เขาจะไม่บอกว่าเบิ้ลตัวไหนนะคะนะ ก็คือชอบเบิ้ลติดเบิ้ลไว้บ้างก็ได้นะคะนะ วันนี้สูตรบอกเบิ้ลนะคะ อาจจะเบิ้ลได้นะคะนะ ก็ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ตัวเด่นตัวเจาะตัววิ่งตัวรูดนะคะ ก็คือ 7 กับ 4 นะคะ 7 กับ 4 อาจมาด้วยกันได้ หรืออาจมาแค่วิ่งรูดนะคะนะ ตัวเจาะก็จะมี ตัวเจาะนะคะ 27 นะคะ 37 แม่เขียนไม่ค่อยถนัดเลย 47 แล้วก็ 43 44 นะคะ ตัวนี้ 43 นะคะ 45 ตัวเด่นนะคะ17 57 67 42 46นะคะ47นะคะตัวนี้ โอ้47 3จุดเลย ตัวนี้ตัวเด่นตัวเจาะ ตรงนี้ตัวเด่นตัวเจาะนะคะตาม3นอยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ วัดใจนะคะ วัดใจเราลองวางดูอีกสักวันสองวันนะคะนะ ถ้าไม่มาจริงค่อยทิ้งเนาะ แต่แม่ยังมั่นใจว่าเขาน่าจะมานะคะ วัดใจน่าจะมา แต่ว่า มันไม่เคยหลุดเกิน3วันนะ ที่วางมาที่ลองทำมาก็มันจะหลุดแค่2วันแล้วก็เข้าต่อนะคะนะ ก็ลองวางดูอีกสัก3วันนะคะนะถ้าไม่มาเลยก็อาจจะหยุดสูตรนี้นะคะ ก็ หยุดวัดใจเนาะก็เล่นแต่สูตรนะคะเพราะสูตรยังไงสูตรเดินนะคะนะสูตรยังไงก็คือแทบไม่หลุดนะคะวิ่งรูดนะ วัดใจนะคะ วันนี้แม่เจ็บนิ้ว เล็บแม่ฉีก แบบเยอะมากค่ะ เข้าเนื้อเลยแล้วเจ็บ77นะคะแม่ว่าแม่จะเขียนปากกา สีแดงไม่เป็นไรเนาะเขียนไปแล้ว77แล้วก็48เนี่ยค่ะวัดใจวันนี้มันจะออกมาได้ประมาณนี้ ซ้ำกันนะวันนี้สูตรบอกเบิ้ลด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลตัวไหนและวัดใจมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะวันนี้ นะคะ วัดใจจะออกมาได้ตัวนี้ วัดใจ จับ2-3ตัวนะคะ กำลังวันนะคะ กำลังวันที่จะมาเห็นได้ในวันพรุ่งนี้ เขียนไม่เห็นหรอ เลขกำลังเนาะ ที่จะมาเห็นได้ในวันพรุ่งนี้เด่น4กับ5นะคะกำลังวันอาจจะมา4กับ5นะคะพรุ่งนี้นะคะ อาจจะไม่เห็นได้4กับ5นะคะเป็นตัวเลขที่มีพลังเนาะ ก็เมื่อคืนใช่ไหมคะดาวออกดาวโจรออก5 4ล่างนะคะ ก็ วันที่22ฮานอยออก52นะคะก็เหมือนที่แม่บอกไว้ว่า ฮานอยปกติจะชอบดึง2ตัวของ ดาวโจรนะคะลงมาตัวหนึ่งนะคะ ดาวโจรน่าจะออกที่อะไรนะเมื่อคืน270ไหมคะ270แล้วก็54ใช่ไหมคะเขาก็ดึงมาเนาะปกติออกที่78กับ52นะเขาดึง7กับ5ลงมานะคะนะก็คือเทคนิคการ จับเลขนะคะจับตัวเลขก็คือดูดาวก็ได้นะคะนะก็คือลองเฝ้าดูดาวนะคะ ก็ยังไม่ต้องเชื่อแม่ก็ได้นะลองเฝ้าดูนะคะนะลองดูดาวโจรนะคะว่าเขาชอบดึง2ตัวล่างดาวโจรโดยมากเขาจะดึง2ตัวล่างนะคะนะแต่ก็ดูตัว2ตัวบนติดไว้บ้างก็ได้ โดยมากเขาจะชอบดึง2ตัวล่างมา1ตัวนะคะฮานอยปกตินะคะนะก็ลองเฝ้าดูนะคะยังไม่ต้องเชื่อแม่ทั้งหมดก็ได้นะคะนะ แต่แม่เป็นคนชอบดูเลขชอบจำแล้วก็ชอบ เอามาวิเคราะห์คือแม่เฝ้าดูมานานแล้วนะคะนะเขาชอบมาแบบนี้เขาชอบไปดึงดาวโจรมาตัวหนึ่งนะ ก็เมื่อ คลิปของวันที่22ที่แม่บอกไว้คือ ดาวโจรมันออก54นะคะเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนของวันที่22นะคะคืนของที่22เนาะ มันออก54นะคะแล้วฮานอยมันก็มาออก52นะคะของวันที่22นะเขาดึง5ลงมาดึง7ลงมานะคะนะ ก็ลองเฝ้าดูนะคะนะเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะเป็นแบบเหมือนยังไงอะ ช่วยให้เราจับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะนะ ก็ สามารถนำมาเป็นแนวทางนำมาเป็น ช่วยให้เราจับเลขนะคะนะเราก็จะได้รู้ว่าอาจจะเด่นตัวนั้นตัวนี้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่มาทุกคืนนะคะนะก็ลองเฝ้าดูแต่เท่าที่แม่ดูอะคือมันมาบ่อยมากนะคะนะ ก็ ช่วงเย็นนะคะวันที่ 23 ธันวาเดี๋ยวเรามารอรุ้นผลพร้อมๆกันนะคะว่า เลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหมนะคะนะ เข้ามาแล้วทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันทุกๆคนนะคะนะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ